นะ ฝนกำลังจะมานะครับ ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังมาแล้ว ซ่อมอินเวอร์เตอร์ solar power เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้ไฟไม่เข้านะครับ โอ้ไม่เข้าจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ เอาผมแกะเครื่องออกมาแล้วมาดูกันนะ ตัวไหนมันเสียกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ หมุนน็อตฝาออกเป็นแบบนี้ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ฟิวมีการต่อตรงด้วย สุดยอดจริงๆเลย นะครับ ฟิวต่อตรงแบบนี้ด้วยนะนะครับ ฟิวก็เอาอะไรมาต่อก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ว่าไปนะครับ ต่อแล้วใช้งานไม่ได้ช็อตคือเก่าว่างั้นนะครับน่าจะเป็นในส่วนนี้ ส่วนนี้ว่ากันไปนะ เดี๋ยวผมแกะออกนะครับนะ ฝนกำลังจะมาแล้ว เครื่องรุ่นนี้มันต้องหมุนน็อตออกมาหมดทุกตัวเลยนะเนี่ย มันถึงจะเอาออกมาได้นะครับ ออกหมดเลยนะน็อตมีกี่ตัวหมุนทุกตัวเลยนะครับนายน็อตเนี่ย สุดยอดจริงๆเลย พูดถึงว่าอินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าผู้ใช้ใช้เยอะจริงๆเลยครับ ใช้เยอะมากเลยเป็นที่นิยมเลยนะครับ SODER เนี่ย สำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ขายดีในภูมิภาคนี้เลยเนี่ย <laughs> ในในแถบนี้ให้มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ อ่าตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งได้ดูก่อนนะว่าเส้นทางการช็อตเนี่ยมันจะช็อตทางออกว่านะครับเนาะ โอ้ช็อตไหม โอ้ ทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ยทางไหนเป็นทางไหนนะเออขึ้นข้างไปขึ้นข้างว่านะครับเนาะขึ้นข้างไปขึ้นข้างว่า ขึ้นข้างไปขึ้นข้างว่า โอ้ดีอยู่เนี่ยทางออกไม่เป็นไรเลย โอ้สบายมากเลยทางออกไม่เป็นไรทางออกมันเออมีคนถามมานะเคยมีผู้ถามมาว่าเอ้ยมันเบอร์อะไรนี่ไงครับ เห็นยังนะครับ พี เค สองสอง เอ็น ห้าศูนย์ นะครับ โอ้ อาการฟิวขาดนะครับก็อาจจะเกิดจาก MOSFET ทางด้านนี้ช็อตอยู่ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือช็อตจุดไหนเนี่ยฮะ ช็อตที่ตัวไหนล่ะ โอ้ my god ไม่รู้เลยฝนกำลังจะตกนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปเช็คหาก่อนมันตัวไหนล่ะช็อตมันมีอยู่นี่แปดตัว ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ฝนกำลังจะตกแล้วพ่อใหญ่เพิ่นกำลังจะลุยนะครับนะ ผมก็กำลังจะเดินไปตลาดต่อไปนะครับได้กาแฟมาเรียบร้อย โอ้สุดยอดจริงเลยไปได้ไม่นานนะครับนะได้กาแฟมาป๋องหนึ่งแล้วกำลังจะกินกาแฟ แต่ทีนี้ก็คงจะต้องค้นหาจุดเสียในส่วนที่มันเสีย โอ้ยตัวใดเนาะแบบนี้ ผมจะบอกเลย ผมจะเว้าสู่ฟังเลยนะครับในการซ่อมอินเวอร์เตอร์แบบนี้เหมือนกัน มันไม่มีวิธีการไหนที่มันจะรวดเร็วเท่ากับการถอดออกแล้วก็วัดถอดออกแล้วก็วัดเอา เพราะอะไร เพราะว่า MOSFET มันถูกขนาน ถูกขนานกันนะครับ ขา drain กับขาซอส ขา drain แต่ละขาเนี่ย มันก็ เหมือนจะต่อถึงกัน เพียงแต่ว่ามันมีขดลวดแค่นั้นเองอย่างเช่นไอ้ drain ของตัวนี้กับตัวนี้มันถึงกันอยู่แล้วเนี่ยทางไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าไอ้เส้นลวดที่อยู่ในหม้อแปลงเนี่ยมันก็มีกี่รอบเองอะนะครับ มันก็เลยได้แต่ถอดออกแล้วก็วัดหาถอดออกแล้วก็วัดไปโอ้โหนะครับนะ บางทีก็เห็นเสียตัวเดียวก็มีนะไอ้ที่ถอดเยอะๆบางทีถอดไปถอดมา เสียตัวเดียวตัวสุดท้ายที่ถอดก็มีนะครับนะไอ้เห็นตัวช็อตน่ะ ถ้าเกิดว่ากลับหลังหันปุ๊บนี่ไปถอดตัวสุดท้ายก่อนตัวเสียแล้วเจอเลยก็มีนะครับมันเป็นแบบมันนะครับนะ โอ้ ฝนให้ก็ลงเม็ดสองเม็ดน้องเอ้ย หาตัวเสียก่อนวันเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะในคลิปมันจะยาวมันจะเลอะเทอะไปแล้วเนี่ย กลัวว่าฝนจะตกแนวนะเพื่อนเอ้ย ถอดออกถอดออกถอดออกปุ๊บเห็นไหมมันต้องถอดไปอย่างนี้ถอดแล้วก็วัดหาถอดแล้วก็วัดหาสุดท้ายแล้วเจอแล้วตัวเสียหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้นะ อ่า เป็นไงบ้างครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับถอดออกมาเลย เดี๋ยวทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้นะผมไม่เห็นนะ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าผมมันมันยังไม่เห็นตรงนี้เอาไงล่ะครับทีนี้มันก็ต้องถอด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 มาเนี่ย เอ่อตามที่ผมกล่าวนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมาถอดตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยเห็นเลยครับ <laughs> แบบนั้นผมเริ่มถอดจากตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เข้ามานี่ดีนะมันเห็นเนี่ยถ้ายังไม่เห็นว่าอยู่นี่ผมก็ต้องถอดไปเรื่อย ก็เป็นแบบนี้งานซ่อมไปเนี่ยนะครับบางทีมันเหมือนเร็วแต่มันก็ช้าบางทีมันเหมือนช้าก็มันดูแล้วมันก็เหมือนเร็วนะ งงนะ งงมาก ไม่เป็นไรนะครับไอ้ตัวนี้ผมซ่อมไม่เยอะแล้ว เพื่อนก็ไปดูเป็นตัวอย่างได้แต่ในกรณีแบบนี้ผมก็มาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ บางทีคิดได้นึกได้ เออ บางทีก็หมดอะไรที่จะพูดไปแล้วมันทำบ่อยมากหลายตัวแล้วนะมันเป็นสิบแล้วบ่นี่เกี่ยวกับไอ้เนี่ยไม่เป็นไรนะเพื่อนเนาะ <laughs> มาทวนสู่ฟังสามสองศูนย์อ่ะเอาตัวไหนละบาทนี่ โอ้ยเสียหายเลยจำไม่ได้แล้วสามสองศูนย์ห้านะครับไอตัวตัวเล็กเนี่ยนะครับนะ ไม่น่าเลยนะครับโอ้ตัวเล็กน้อยไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมดำเนินการก่อนมีฟิวขาดด้วยนะครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าถ้ามันช็อตแล้วมันจะส่งผลฟิวขาดนะครับตัวนี้ โชคดีหน่อยนึงคือช็อต drain กับซอสพอช็อต drain กับซอสส่งผลฟิวขาด ไม่ทะลุมา gate ถ้าทะลุมา gate ปุ๊บอาพวกนี้ขาดเลยนะครับนะ เป็นแบบนั้นตัวอื่นเสียด้วยตัวนี้ช็อต drain กับซอสช็อต drain กับซอสปุ๊บเสียตัวตัวเดียวก็ได้จบ แต่ถ้าเกิดว่าช็อต drain กับ gate ด้วยซอสด้วยช็อตถึงกันหมดทุกขาพังเป็นแถบเป็นแบบนั้นครับ <laughs> ไปสอมต่อนะครับฟิวฟิวหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นะ ฟิวเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ย อ่ามันจะอยู่ที่ร้านเกี่ยวกับไฟฟ้ารถยนต์ก็มีนะครับนะตัวนี้นะเยอะแยะเลยนะครับมันเป็นอุปกรณ์ในรถยนต์นะตัวนี้เนี่ย <laughs> เพื่อนไม่ต้องไปถึงร้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้มีร้านพวกไดนาโมแวะเลยก็ได้เยอะแยะแบบนี้เอามาใส่ได้เลยฟิวตัวนี้สามสิบแอมป์ใส่สี่ตัวบางคนบอกว่าต่อตรงได้ไหมช่างวิทย์ ได้ ใส่ฟิวส์ไว้ข้างนอกได้ไหมได้แล้วแต่เชียดครับอ่าแต่ผมซ่อมไปตามปกติมันนะจ๊ะ เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามันขาดใหม่คราวหน้าต้องวิ่งหาช่างสิก็ต้องแล่นหาช่างตัวเนาะคันบ่แล่นหาช่างทั้งสิได้ สิได้กินหยังล่ะ นี่ได้ทำการถอดฟิวออกมาเลยครับนะโอ้ยสุดยอดจริงๆเลยฟิวเขาทำไมมันสีเขียวสวยงามกว่าของเราวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เกี่ยวไม่ใช่หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่ แอมเนี่ยครับแอม เห็นไหมนี่แอมสามสิบครับ ฝนกำลังมาแรงแล้วครับกำลังจะมานะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะอัดคลิปวิดีโอไม่ได้ละ ผมรีบมากเลยเนี่ยผมก็จะใส่ฟิวเข้าไปแล้วก็ใส่เฟสเข้าไปแล้วก็จะลองเครื่องฝนกำลังมานะครับสังกะสีกำลังดังแล้ว นะครับนะ ทุกวันนี้นะผมอัดคลิปวิดีโอนะเพื่อนนะผมมีความสุขมากเลยนะครับ มีความสุขมากมายนะที่ผมได้มีโอกาสได้มาอัดคลิปวิดีโอเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังนะ แล้วมาบีบแกอยู่ใกล้ๆกว่ากันละตกใจ นี่ครับเสียงฝนปกแหลกปกแหลกแล้ว รู้สึกว่าผมตื่นเช้ามาแล้วผมมีความหวังนะเนี่ยผมมีความหมายนะครับเนี่ย แล้วผมก็เป็นความหวังของใครหลายคนด้วยนะผมบอกเลยนะครับ หวังอะไรครับหวังจะได้ดูคลิปวิดีโอผมเพื่อเป็นแนวทางครับ <laughs> แต่บางวันไม่มีนะครับ <laughs> ผิดหวังก็มีนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ ผลกำลังมาแล้วเพื่อนนะผมต้องรีบแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วแล้วกันนะวันเฟดตายไปตัวหนึ่งเด้อเฟดเฟดเฟดบังตัวหนึ่งฝนกำลังมาแล้วนะ ผมก็ชักจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะฝนมาผมจะต้องไปอาบน้ำฝนนะครับ <laughs> ฝนซ่อนมาเถอะ ผมชอบฝนนะพูดจริงนะครับนะ เย็นดีนะ นี่ผมบัดกีก่อนนะครับนะบัดกีขาหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลัวมันไหลลงไปนะ ก็เลยทำทรงนี้นะครับทำทรงเอียงๆนี่ไว้นะครับเพื่อที่จะบัดกีมันได้ขาได้ขาหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ ไม่ไหวนะเนี่ย มันจะเอียงลงไปขี้เกียจเอามือไปดันเนี่ย โอ้ยกำลังคุยอยู่พอดีเว้ย มันไหลลงมานะครับ เป็นแบบนั้น ไม่เป็นไรนะครับ อิเล็กทรอนิกส์นี่เป็นงานสนุกนะครับโอ้ย มันบ่ถนัดได้พี่น้องไง ปกติมันต้องหันเข้ามาหาตัวเองเราสามตัวนอกใส่ฟิวซื้อผ่านนะครับผ่าน ผ่าน เออบัตรกีก่อนฟิวนี่บัตรกีได้แล้วเอาเอาขาอันนั้นให้มันอยู่อิงติ้งก่อนนะเพื่อนนะ โอ้ยไฟมันเหลื่อมไปนะครับแล้วเพื่อนก็บัตรกีนะครับนะบัตรกีก็ใส่ฟักด้วยมันจะได้ติดเร็วขึ้นนะจุ่มฟัก ฟักนี่ก็จาก เอฟ ซี นะซื้อมาให้ เป็นแบบนั้นนะ เจ้าจริงเลย นะครับผมก็รอฝนนานแล้วนะครับนะก็ยังไม่มีฝนมาเลยนะครับนะ แต่มีฟ้าแตกตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะครับ บอกว่าผู้นี้พายุฤดูร้อนก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ผมรีบมากเลยจนไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอน นั้นให้เพื่อนดูเลย มันเฝ้าแง่งนะพี่น้องนะเฝ้าหลาย นะครับเฝ้ายางแห้งเลย ได้ว่าพูดหนึ่งก็ได้ ได้เหรอ ได้ได้ได้ไม่ได้ ก็ใช้ได้นะครับทีนี้ก็เปลี่ยนมอสเฟตไปตัวหนึ่งนะครับนะ เป็นสาเหตุแห่งการช็อตนะครับ แล้วก็ส่งผลถึงฟิวขาดนะครับ มันช็อตระหว่าง drain กับซอส ถ้าเกิดว่ามันทะลุมาที่ขา gate แล้วมันพังเป็นแถบ นะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้อง จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วนะ เพราะว่ามันจะต้องมีงานอื่นที่ต้องทำต่อไป ช่างวิทย์เลิงนกทาก็ได้เสนอในการซ่อมไอ้ SODER solar power ไอ้รุ่นนี้เนี่ย หลายอันแล้วล่ะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเพื่อนๆก็ติดตามดูได้ solar power SODER นี่นะนะครับมีมากมายหลายคลิปเลยเผื่อบางทีเพื่อนอาจจะหาไม่เจอมาเจอคลิปนี้ก็อาจจะดูให้จนละเอียดหน่อย เพื่อนๆก็อาจจะต้องตามไปดูคลิปที่ผมลงไว้แล้วเพื่อเป็นแนวทาง ละเอียดจนถึงขั้นว่า ล้าง วงจรให้ดูเลยทีเดียว บู๊ยิงไงขนาดเลยเอาที่เนอล้างวะ <laughs> โอเคนะครับช่างวิทย์เลิงพาก็คงจะต้องจากไป จากไปอีกล่ะเออจังหน่อยกับพ่อกันไม่คลิปต่อไปนี่แหละ นะครับ จังหน่อยก็คงจะต้องซ่อมไม้ลอยให้เพื่อนดูกันโอเคนะครับนะเดี๋ยว จริงๆแล้วไม่อยากจะลงไว้ไม้ลอยมันทำให้คลิปอื่นลงไม่ได้โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาจากไป สวัสดีครับ